เยอรมนี ดินแดนแห่งรถยนต์สุดแรง แหล่งรวมแบรนด์ดังระดับโลก และที่นั่นยังมีถนนสายหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว นั่นคือ Autobahn ถนนไร้ขีดจำกัดเรื่องความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ Autobahn ถนนสายด่วนพิเศษของเยอรมนีทอดยาวเหยียดกว่า 12,000 กิโลเมตร ครอบคลุมเกือบทั่วประเทศ ที่พิเศษสุดๆ คือบางช่วงไม่มีการจำกัดความเร็ว เหยียบคันเร่งได้เต็มสูบเท่าที่รถคุณจะไหว พุ่งทะยานไปด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ โดยไม่ต้องกังวลกับใบสั่งปรับ แต่ระวังไว้หน่อยนะถนนสายนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ยังมีอันตรายแฝงอยู่มากมาย กฎเหล็กบน Autobahn ห้ามหยุดรถบนช่องทางหลัก ห้ามขับรถช้าถ้าไม่ไหวเตรียมตัวหาที่จอด และเตรียมพร้อมสำหรับสภาพอากาศ เพราะบน Autobahn จะอันตรายมาก เช่นฝนตกหนัก หมอกลงจัด แม้ Autobahn จะขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยเสมอไป บนถนนสายนี้เต็มไปด้วยรถยนต์หลากหลายประเภท ทั้งรถสปอร์ตสุดแรงรถบรรทุกขนาดยักษ์ ไปจนถึงรถจักรยาน การขับขี่บนถนนสายนี้จึงต้องอาศัยความระมัดระวังสูงสุด เพราะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นผลลัพธ์อาจร้ายแรงเกินคาด